ไอ้แบบเนี้ยให้โดยเสน่หา
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิ วันนี้ยายสิจะลงให้นะคะ เริ่มลงให้เลยค่ะ เดี๋ยวยายายสิจะให้ดู งวดที่แล้วก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะทุกท่านเข้าเลขวิ่งค่ะ สามสี่สองตัวเลยค่ะ สองตัวพร้อมด้วย เลขเด่นนะคะสี่สี่ค่ะ สี่สี่ นี่อาจารย์ของเยสิเข้าทุกงวดค่ะ เลขวิ่งพร้อม สองตัว ยังไม่พลาดนะคะอาจารย์ของเยสิ อันนี้เสียดายมากเลยค่ะ เนี่ยเลขเด่นน่ะ ทุกท่านซื้อเฉพาะเลขเด่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องซื้อทุกหางค่ะ
เขามีขอบเขตอยู่นะครับว่า
ไปกลับ
คุณทำมันยังไงถึงจะเข้า
เดี๋ยวยายสิจะลงให้เลยนะคะ
กฎหมายเขาจะรู้ดี
ลงให้เลยเลขวิ่งพร้อมกับ
จริงๆเท่านั้นเอง
สองตัวเข้าสองตัว
ไปอย่างเงี้ย
สองตัวบนนะคะศูนย์สี่สี่ เดี๋ยวยายสิเขียนวันที่ก่อนนะคะ
มันก็อยู่ในขอบเขต
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายายสิจะลงให้แบบ
ผมไม่เคยกลัวแล้ว
รัวๆค่ะ
โพสต์เกี่ยวกับผมมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะทยอยลงให้นะคะทุกท่าน งวดประจำวันที่สิบหก
เลยวันนี้นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะที่จะเป็นความผิดอ่ะผมมองนะ
ยายสิเพิ่งถึงบ้านค่ะทุกท่าน
มรรยาททนายความแบบเนี้ยคือเข้ามา
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด
อันนี้มันผิด
หกเจ็ดนะคะ
ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าหนึ่งเป็นการให้
สองตัว
แก่พี่น้องประชาชน แล้วก็ทางสถานีต่างๆเชิญเรา
บนล่าง
จะผิดได้ไงที่
พร้อมเลขวิ่งนะคะ
ถ้าผิดก็ผิดไปหมดแล้วครับแหม
แต่มรรยาททนายความมันมีหลายอย่างใช่ไหม
ยายสิ
เรื่องของอวดอ้าง
อ่านออกนะคะล่างค่ะเนี่ย
หรือถ้าไม่จ้างเขา
แล้วก็ไปกลับนะคะ
ไอ้แบบนี้ถูกต้องครับ
รีบรีบจัดยายสิรีบจัด
มันผลประโยชน์ไม่มีไม่ผิดครับ ยืนยันเลยฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนให้เมื่อกี้นี้อักษรย่อมีสอเสือด้วยป่ะไม่มีฮะไม่ไม่มีใช่ไหม
นี่เลย
ไม่มีอะไร
สีแดงแรงฤทธิ์เดี๋ยวยายสิจะเขียนเลขวิ่งให้ก่อนนะคะ เลขวิ่งเราก็เอาศูนย์สี่สี่ตั้งนะคะ ศูนย์สี่สี่ตั้งบวกด้วยหนึ่งค่ะ
สลาทนายสิทธา
อาจารย์ของยายสีนี่คิดแบบง่ายแต่ออกด้วยนะคะ
ที่ของเขานะผม
ไม่ใช่คิดแล้วไม่ออกนะคะ
ไม่รู้คุณผู้ชม
เออสี่บวกหนึ่งเพิ่มแต้มหนึ่งอะค่ะก็เป็นห้า
ที่อาจารย์ตรินก่อนก่อน
หก
ถามอาจารย์สงกรานต์
เจ็ดนะคะ
แหมช่วงนี้ต้องต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวยายสิวงให้เลขเด่นเด่น
ข่าวสารเนี่ยค่อนข้างหนัก
ตาโหลมากเลยครับเนี่ย
เข้าทุกงวดนะคะเลขวิ่งนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้
แล้วก็ยายสิเริ่มเลยค่ะ
ต้องสู้ศึก
สี่บวกหนึ่งเพิ่ม เอ่อสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ
ที่ที่ก็จะมีคนมีอา จารย์หลาย ๆ ท่านที่เขาก็รู้จักเยอะ
เอาตัวเลขกันแล้วกันนะคะ
ด้านกฎหมายนะก็เหมือน
ที่ยาสิแคบมาก
ต้องไปสู้กับทนายตั้ม
เริ่มเลยค่ะห้า
สำหรับพี่อ้อยหรือเปล่าหรืออาจารย์คิดเห็นอย่างไรนะครับว่าถ้า
หก เจ็ด แปด
ผิดในเรื่อง
เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง
ค่อนข้างเยอะ
อันนี้อันนี้นะคะ สูตรเนี้ย
หน้าที่ของอาชีพทนายความนะครับก็คือ
สูตรนี้ไม่ต้องกลับค่ะไม่ต้องกลับ
ว่าความดำเนินการแทนผู้ที่อาจจะไม่รู้กฎหมายหรือไม่รู้กระบวนการของมันฉะนั้นหากพูดว่าพี่อ้อยตัวลำพังคนเดียวเนี่ย
ซื้อตรงๆเลยค่ะ นี่ ห้าสอง
ไม่ได้เป็นทนายอาชีพเนี่ย พี่อ้อยเขาก็ต้องเสียเปรียบอยู่แล้ว
หกหนึ่ง
ในด้านของการดำเนินคดีหรือวิธีช่องว่างอะไรที่จะ
เจ็ดศูนย์
ทำให้ฝ่ายของตัวเองอ่ะได้เปรียบนะครับแต่ทีเนี้ย
แปดเก้าอันนี้ไม่ต้องกลับค่ะ
เขาจะต้องมี ทีมงาน
ต่อมา
ทีมงานกฎหมายของเขา
อาจารย์แป๊บหนึ่ง
ตั้งเหมือนเดิมค่ะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าเฮ้ยเสียงทำไมเสียงอาจารย์เดชาหายไปไหนอ่ะ
ห้า หก
อ๋อไม่ได้ติดขอบคุณมาก
เจ็ด แปด
เออ
เก้าศูนย์
ขออนุญาต
หนึ่ง สอง
ผมติดไหมอาจารย์
ต้องพูดใหม่ไหม
อย่างนี้นะคะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
นี่เลย
โอเคผมคิดว่า
อ่าเนี่ยอาจารย์พูดไปเลยนี่มิติใหม่
พี่อ้อย
นี่
มิติใหม่
พี่อ้อยเนี่ยต้องมีทีมงาน
ก็ได้ หกแปด
ซึ่งทีมงานเขาก็ต้องมี ทั้งจรรยาบรรณและความสามารถไปพร้อมๆกัน
หก หกสอง
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ฝีมืออย่างเดียวนะครับ
หกศูนย์
มันอยู่ที่ข้อเท็จจริง
แล้วก็สองศูนย์นะคะ
ข้อเท็จจริงมันมี ด้านเดียว การเล่าจากมุมมองคุณอ้อยหรือการเล่าจากมุมมองทนายตั้ม
ห้า เริ่มใหม่ค่ะ อันนี้ก็สูตรเหมือนกันนะคะห้า
มันอาจจะไม่เหมือนกัน ผมเชื่อว่าในทุกคดีไม่มีใครพูดจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
หก เจ็ด แปด
แต่เราอาจจะดูก่อนว่าคนนี้เทามากเทาน้อยคนนี้ขาวมากขาวน้อย
เก้าศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็มาอย่างนี้นะคะ
มันดูกันตรงนั้นพยานหลักฐานเนี่ยอาจจะเป็นตัวบอกว่า
เอาที่แบบเราไม่ได้ขีดค่านะคะทุกท่าน
ใครที่โกหก
เอามาตั้งเลยค่ะ
คราวนี้ ทนายตั้มเหมือนจะปิดวาจาอยู่นะครับ
ห้าเจ็ด
เพราะว่าเงียบหายไปหลายแล้วไม่ติดต่อแม้แต่สื่อที่เขาไปติดตามข่าวนะที่นครพนมอะไรคือหายตามตัวไม่เจอเลยเงียบ
ห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ
ข่าวของทนายตั้มในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามักจะเวลามีเหตุการณ์ใหญ่ๆเนี่ยเขามักจะออกมาออกมาพูด
นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายสิจะ
ออกมาพูดเพื่อที่จะให้ความรู้กับประชาชนอย่างไรก็แล้วแต่ให้เขาพูดมาแต่เหมือนครั้งนี้จะเงียบๆไป
จะขีดให้นะคะว่ามีเอ่อห้าหกเจ็ดเลขเด่นนะคะ
มีได้สองอย่างครับคือการผิดวิสัยเนี่ยเกิดจากหนึ่งรู้สึกว่าไม่มีหมายตั้งแต่เคยเจอมาเพราะมันมาจากรอบด้าน
เลขเด่นมีตัวอะไรบ้างมี ห้าสอง
ปกติสู้รบปรบมือคนละเคสเนี่ยมันก็หนักพออยู่แล้ว
หกหนึ่ง เจ็ดศ
นี่คือู
นย์
คนรอซ้ำเติมเยอะเลย
หก
มาจากหลาย
แปด
ทุกทิศทางฉะนั้น
หก
การที่ไม่ออกมาพูดผมว่าเป็นสิ่งที่ฉลาด
สอง หกศูนย์
นะครับคือ เตรียมตัว
ห้าเจ็ด
ตั้งรับนะครับ แล้วก็พยายามรวบรวมสิ่งที่จะทำให้เขาสู้ได้อย่างมีน้ำหนัก
ห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด
ฉะนั้นถ้าออกมาพูดอะไรแบบ
เรียบร้อยนะคะ
พูดแบบคิดน้อยอะครับมันก็จะยิ่งเป็น
เรียบร้อยแล้วค่ะ
บวกตัวเองเข้าไปอีกเพราะหลายๆประโยคนะครับในประโยคที่เขาเปิดแล้วก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเอง
เลขเด่นเดี๋ยวนะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหางค่ะ
หลายๆคำเลย จริงๆมันอาจจะไม่ใหญ่โตขนาดนี้ก็ได้
เก้าหางล่างบนไปกลับ
คือ
แต่อันเนี้ยค่ะสูตรเนี้ยไม่ต้องกลับอะค่ะ
คุณอ้อยเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ไปขอโทษ
เพราะว่าอาจารย์ของเยสิบอกว่าอันเนี้ยสูตรสูตรแรกเนี่ย
แต่ก็ไม่ไป พี่อ้อยเนี่ยเวลาเขาพูดถึง
ว่าจะเข้านี่จะเข้าตรงๆเลยงวดที่แล้วก็เข้าเก้าสี่อะค่ะตรงๆเลยค่ะ
คุณตั้มเนี่ยเขาดูรักและเอ็นดูมากๆดูเคารพมากๆ
ตรงตรงค่ะ
หนักจริง
เก้าสี่ตรงตรงเลยสูตรเนี้ยค่ะ
ๆ แต่
จะกลับก็จะกลับสูตรเนี้ยค่ะ
ทนายตั้มเดินเอง
สูตร สูตรสองสูตรสามอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องรอดูกัน
ต้องไปกลับค่ะ แต่สูตรแรกเนี่ยไม่ต้องกลับนะคะ
ที่ อาจารย์เป็นสิ่งที่อาจารย์บอกเป็นสิ่งที่น่าน่าจะ
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน
ที่ดีครับ
ยายสิก็กราบลาไม่พูดมากค่ะ
ไปแบบไม่มีหลักฐานเอา
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพของยายสิ ร่ำรวยร่ำรวยงวดหน้างวดต่อไปอะค่ะ กราบสวัสดีนะคะ
ควรจะต้อง